กลุ่มเสรีชนล้านนานะคะ จังหวัดลำพูนได้แต่งชุดดำคัดค้านกลุ่มจ้องล้มล้างระบอบประชาธิปไตยค่ะ พร้อมกับส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ต่อให้เครือข่ายที่จังหวัดลำปางและเชียงใหม่ สานต่อเจตนารมณ์เมื่อวานนี้ค่ะ แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชแดงลำพูนนำโดยนายรัญชัยมาลพิง และนางบานเย็นปัญโยใหญ่แกนนำกลุ่มเสรีชนล้านนาจังหวัดลำพูนค่ะ ได้รวมตัวกันแต่งกายชุดดำและถือธงสีดำที่สนามหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เชิงสะพานท่าขามลำพูนนะคะ จากนั้นได้เคลื่อนขบวนไปตามถนนรอบเมืองลำพูนไปที่สนามลานอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวี และทำพิธีมอบธงสัญลักษณ์สีดำให้กับกลุ่มเสรีชนล้านนาจังหวัดลำปาง ไปดำเนินการกิจกรรมภายในจังหวัดลำปางต่อ ทั้งนี้ได้ประกาศว่าหากมีการปฏิวัติรัฐประหารทางกลุ่มจะรวมตัวกันปิดโรงผลิตกระแสไฟฟ้าแม่เมาะทันที โดยทางแกนนำยืนยันว่าจะไปจะทำจะทำไปตามกรอบกฎหมายค่ะ นางบานเย็นปัญโยใหญ่ได้อ่านแถลงการว่าการรวมตัวรวมตัวกันครั้งนี้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและเกียรติยศของคนล้านนา โดยมีโดยข้อความมีใจความว่าที่ผ่านมาได้มีบุคคลบางกลุ่มได้ลบหลู่ดูถูกเหยียดหยามคนล้านนาประหนึ่งเป็นไพร่ ดังนั้นจะเป็นอย่างยิ่งที่เสรีชนล้านนาจำเป็นต้องลุกขึ้นมารวมตัวกันปกป้องตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยล่าสุดเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามีคณะบุคคลที่ต้องการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยการล้มการเลือกตั้งทำลายการมีส่วนร่วมของประชาชน ดังนั้นเสรีชนล้านนาจึงต้องรวมตัวกันออกมาแสดงจุดยืนขัดขวางการกระทำของบุคคลกลุ่มดังกล่าวไม่ให้เหิมเกริมมากจนเกินไป หลังจากได้อ่านแถลงการแล้วค่ะกลุ่มเสรีชนล้านนาลำพูนได้เคลื่อนขบวนไปตามถนนรอบเมืองในถนนสายเชียงใหม่ลำพูนเพื่อไปส่งธงตราสัญลักษณ์ให้กับกลุ่มเสรีชนล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ที่ศาลหลักเมืองลำพูนที่บ้านอุโมงค์ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดลำพูนกับจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้ระหว่างทางที่ขบวนของกลุ่มเสรีชนล้านนาเคลื่อนผ่านนะคะได้มีประชาชนสองข้างทางออกมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากจนกระทั่งถึงจุดส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับกลุ่มเสรีชนจังหวัดเชียงใหม่นำไปดำเนินการต่อค่ะ